เวลาเราเข้าไปรับงาน GM นะครับ งานด้านไหนครับที่เราควรจะจับก่อนนะครับ หลายคนถามผมเยอะมากครับ เวลาที่เราไปรับงานเป็น GM ใหม่ๆเนี่ย เราเข้าไปงานจะเยอะแยะมากมาย เพราะ GM ต้องทำทุกอย่างใช่ไหมครับ แล้วเราต้องจับงานด้านไหนบ้างนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่เป็น GM เก่งๆแล้วข้าม playlist นี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น playlist ที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อน้องๆ GM รุ่นใหม่ที่มีคำถามแล้วหาคำตอบไม่ได้ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ผมถูกถามตลอดเวลาเลยจากน้องๆ GM รุ่นใหม่นะครับบอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปรับตำแหน่ง GM แล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นยังไง เราควรจะจับงานด้านไหนก่อน เพราะว่าถ้าใครได้ดู อี พี ก่อนหน้าเนี่ยครับผมบอกว่า GM คือเป็ดใช่ไหม GM ควรเป็นเหมือนเป็ดที่ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำดีไม่ดีไม่ว่ากัน แต่คุณต้องรู้ทุกอย่างที่เป็น loop ของการทำงานเนี่ยให้หมดนะครับคุณเก่งเรื่องไหน คุณโฟกัสเรื่องนั้น คุณคุณไม่เก่งเรื่องไหน คุณก็ให้ใครหรือหาใครมาทำเรื่องนั้นให้คุณแทนนะครับ คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละครับว่า GM หน้าที่คือ general คือดูแลทั้งหมดเลย แล้วเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปรับงานใหม่แล้วเนี่ยครับเราต้องโฟกัสส่วนไหนก่อนนะครับ ของผมเองนะ เอาวิธีของผมนะ ลองฟังดูแล้วใช้เป็น second thought ดูนะครับ ของผมเนี่ยผมจะจับอยู่ สอง ส่วนก่อนเป็นอันดับแรก จริงๆคือสามแหละครับ แต่ว่าขอแค่ สอง ส่วนก่อนละกัน อย่างแรกคือผมจับเรื่องคน อย่างที่สองคือผมจับเรื่องต้นทุน อย่างที่สามคือผมจะจับด้าน Marketing ผมเอา Marketing ออกไปก่อน ผมจับเรื่องต้นทุนแล้วก็จับเรื่องคนก่อนนะครับสองอย่างนี้เป็นสองอย่างครับที่มีความจำเป็นและสำคัญมากๆ โดยมากผมเข้าไปปุ๊บเนี่ยครับในเดือนแรกเนี่ยสิ่งที่ผมต้องการดูเลยคือ ผมจะโฟกัสไปสองสิ่งก่อน สิ่งแรกคือคนครับทำไมผมต้องโฟกัสเรื่องคน เพราะว่าเราเป็น GM เนี่ยเราเข้าไปเป็น Head of Property แล้วครับ ถ้าเราเอาคนไม่อยู่นะครับมันจะเป็นการยากมากๆที่เราจะทำงานนะครับ ถามว่าเอาคนให้อยู่คืออะไรนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าเราเข้าไปเราต้องใช้อำนาจเพื่อจะกุมอำนาจของคนให้ได้ จริงๆไม่เกี่ยวเลยครับ เข้าไปแล้วเนี่ย manage คนให้ดี จัดสรรคนให้ดี ผมไม่ได้บอกว่าเราจัดการเรื่องคน เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปรวบคนใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือการจัดสรรทรัพยากรบุคคลครับ จัดสรรยังไงบ้างนะครับ put the man to the right job นะครับ ผมจับไปก่อนเลยว่าใครที่มีหน้าที่อะไร ผมเชื่อเสมอครับว่าคนในองค์กรนะครับ มีหลายคนที่ถูกจับไปอยู่ที่ใดที่หนึ่ง โดยที่ไม่ใช่ที่ของเขา บางครั้งอาจจะเป็นว่าไม่มีตำแหน่งจับให้ไปลงก่อน หรือบางทีก็ถูกย้ายไปโดยที่ไม่ได้อยากจะย้ายก็ได้ สิ่งนี้คือสิ่งแรกครับที่ผมทำก่อน ผมจะดูว่าใครที่เหมาะกับอะไร และใครไม่เหมาะกับอะไร จับไปให้อยู่ลงตัวซะนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งเลยที่ทำได้ ผมเชื่อว่าทุกองค์กรมีเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ลองกลับไปดูนะครับว่ามีอย่างนี้จริงหรือเปล่า ถ้ามีรีบแก้ไข บางครั้งเนี่ยจับแค่จับคนนะให้ไปอยู่ถูกที่ถูกทาง งานมันโอเคขึ้นงานมันเดินได้ดีขึ้นทันทีเลยนะครับ อันนี้ข้อแรกก่อน อันนี้ไม่ยากเราแค่จับคนให้อยู่ในพื้นที่อยู่ในที่ที่ควรจะเป็นของเขา where they are belong แค่นั้นเลยนะครับ อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองในการ manage คนคือ ใครที่ใช่และใครที่ไม่ใช่ ความหมายคือใครที่ควรอยู่และใครที่ไม่ควรอยู่นะครับ จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็น pain point ของทุกที่ทุกๆโรงแรมทุกๆองค์กรอยู่แล้วนะครับว่าเราเองอ่ะจริงๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่าพอเราเข้าไปปุ๊บเราเช็คคนเราดูทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บเราจะมีอยู่แล้วครับว่าใครที่เรากาหัวไว้ คนที่ใช่นะครับ อันนั้นคือถูกต้องก็ทำงานกันต่อไป แต่คนที่ไม่ใช่เนี่ยครับคือปัญหาคือประเด็นจริงๆเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ใช่เราจะจัดการยังไง เราจะเก็บเขาไว้ไหม หรือไม่ควรเก็บ นะครับ อันนี้ sensitive นะครับ ใครอยากใช้วิธีนี้ sensitive มากๆสำหรับผมนะ ผมมองว่าใครที่ใช่นะครับ เราส่งเสริมให้เขาสามารถทำงานได้ดีขึ้น สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ใครที่ไม่ใช่ ผมไม่เก็บไว้ ฟังดูแล้วมันวุ่นวายนะ ฟังดูแล้วมันน่ากลัว ฟังดูแล้วมันเหมือนกับโหดร้ายเกินไปหรือเปล่านะครับ จริงๆต้องบอกว่าไม่ได้โหดร้ายหรอกครับ ผมเชื่อว่าทุกองค์กรมีคนที่ไม่ใช่อยู่เยอะ แล้วบางครั้งเราไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรนะครับ ถ้าคนที่ไม่ใช่เราจะเจอเยอะนะ คนที่แบบว่าอยู่ไปวันๆไม่อยากทำอะไร เป็นคนเก่าคนแก่ อยู่ที่นี่มานาน เป็นคนของเจ้าของบ้างละอะไรบ้างละนะครับ เหล่านี้ผมมองว่าเป็นกาฝาก ไม่ควรจะเก็บไว้นะครับ หลายครั้งผมเข้าไปปรับนะฮะ ก่อนที่จะมาถึงจุดที่เราต้องให้เขาไม่อยู่เนี่ย มันมีการคุยกันก่อน พูดกันก่อน ปรึกษากันก่อน หาแนวทางกันก่อน ถ้าเดินด้วยกันได้แล้วโอเค ยอมแล้วก็รับฟังที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราก็เดินกันต่อครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะ ผมก็มองว่ามันก็ไม่มีความสมควรเท่าไหร่ที่จะเก็บเอาไว้นึกออกไหมครับ ในการเอาคนออกเนี่ยถามมันยากไหม มันยากจริงๆครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะว่าสมมติเขามีความผิดจะออกได้ยังไง ผมเชื่อว่าคนที่เป็น GM ทุกคนเนี่ยมีวิธีอยู่แล้วว่าการที่จะให้คนหนึ่งคนที่เราคิดว่าไม่เหมาะเนี่ยออกจากองค์กรไปอ่ะมันมีวิธีเยอะแยะมากมาย แล้ว GM ทุกคนทำได้ คนที่เป็นหัวหน้าทุกคนทำได้ แล้วเขามีวิธีการทำอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทำได้ทุกคน แต่มันอยู่กับใจเราเองแหละครับว่าเราพร้อมที่จะเอาคนออกหรือเปล่า เราพร้อมที่จะลงโทษคนด้วยวิธีการรุนแรงขนาดนี้หรือเปล่า สำหรับผมนะผมบอกตรงๆนะ วันที่ผมเอาคนออกครั้งแรกเนี่ย ผมนอนไม่หลับผมแทบร้องไห้นะ เพราะเรารู้สึกว่า เราเอาคนออกหนึ่งคนนะครับ คนข้างหลังเขาจะมีกี่คนที่ต้องเหนื่อยและก็ลำบาก นะครับ คนแรกที่ผมให้ออกเนี่ยคือสุดละสุดจริงๆแหละ เราก็มาเสียใจเราก็มาไม่สบายใจเราก็มาร้องไห้กับตัวเองว่าเฮ้ยเอาออกไปแล้วคนเขาจะอยู่ยังไงวะคนข้างหลังเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่สุดท้ายอ่ะพอเรามาประเมินแล้วก็มาวิเคราะห์กันจริงๆแล้วครับ เราพยายามละ กว่าจะมา นี้ปุ๊บเนี่ยครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราพยายามเราคุยเราบอกเราให้ปรับตัวเราสอนอะไรก็แล้วแต่แล้วเขาไม่เอาเพราะนั้นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยโอเคถ้าจะต้องแยกย้ายก็ต้องแยกย้ายนะครับแล้ววันนี้ถ้าผมต้องใช้วิธีนี้อีกเนี่ย ผมจะไม่รู้สึกอะไรเยอะละเพราะว่าเราบอกตัวเองแล้วว่าเราไม่ได้กลั่นแกล้งใครนะแต่ว่าเราได้คุยแล้วเราหาทางหาวิธีการแล้วจูนกันแล้วแล้วเขาไม่โอเคเพราะฉะนั้นถ้าไม่โอเคมันต้องแยกย้ายครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราจัดการเรื่องนี้ได้อะผมว่าองค์กรมันเดินได้บางครั้งนะครับเราเดินยากนะเพราะว่า เรื่องของคนน่ะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดของธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับเราเชื่อว่ามันมีคนเหล่านี้อยู่เยอะมากๆในทุกองค์กรถ้าเราไม่ตัดสินใจการทำงานเรามันค่อนข้างยากขึ้นนะครับเพราะงั้นผมไม่ลังเลครับที่ผมจะทำทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับให้ดูด้วยถ้าเกิดไม่มีวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาออกได้นะครับสุดท้ายเนี่ยถ้าให้ออกเนี่ยมันต้องมีเงินชดเชยก็ดูกันดีๆครับในบางครั้งเราทำอะไรไม่ได้ผมก็ยอมที่จะเสียเงินชดเชยนะเพื่อให้องค์กรมันเดิน นะครับหลายครั้งก็ทำแบบนี้เหมือนกันแต่ย้ำนะวิธีนี้นะครับอย่ากลั่นแกล้งใครนะผมว่าไม่กลั่นแกล้งกันอันนี้ที่สุดนะครับขอให้เอาเรื่องงานเป็นตัวตั้งว่าได้ไม่ได้ขอให้เป็นเรื่องงานไม่ใช่เรื่องของอารมณ์และความไม่ชอบส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจับเรื่องคนได้ผมว่ามันง่ายแล้วเราเป็น GM ถ้าพนักงานอยู่กับเราเราทำงานง่ายขึ้นเยอะครับแต่ถ้าเป็น GM แล้วพนักงานไม่อยู่กับเราถามว่าทำงานได้ไหมมันก็ทำได้แหละไม่ยากหรอกนะครับเรามีอำนาจอยู่แล้วเราสั่งอะไรไปเขาก็ต้องทำแต่ทำและเต็มใจหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงเต็มใจทำกับไม่เต็มใจทำมันคนละแบบคนละเรื่องกันเลยครับอันนี้คือเรื่องคนครับเรื่องที่สองที่ผมแตะคือเรื่องของต้นทุน นะครับ หลายคนบอกว่าโหพี่จับเรื่องต้นทุนอะไรวะ คนเก่าที่เป็น GM เขาจับต้นทุนอยู่แล้วจะเข้าไปดูอะไรอีกเชื่อผมนะครับเชื่อผมจริงๆนะอันนี้เน้นย้ำเลยว่าเชื่อผมเถอะว่าวิธีการบริหารต้นทุนของ GM แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยต่อให้เขาทำมายังไงก็แล้วแต่คุณเข้าไปคุณจะเห็นช่องว่างที่เขายังไม่ได้ทำผมเชื่อแบบนี้เสมอแล้วผมบอกตัวผมเองเสมอว่าต่อให้ GM คนก่อนหน้าผมเก่งแค่ไหนบริหารต้นทุนดีแค่ไหนผมจะต้องมีบางจุดที่ผมหาได้และทำได้ดีกว่านั้น อย่างที่บอกครับประสบการณ์แต่ละคนไม่เท่ากันประสบการณ์ไม่เท่ากันเลยนะเพราะฉะนั้นผมว่าการบริหารต้นทุนมันอยู่ที่เราครับแต่ละคนมีวิธีคนละแบบกันเพราะนั้นเราจะมีช่องบางช่องที่บางคนเขาไม่ได้ทำเพราะนั้นเราเข้าไปทำมาลดต้นทุนได้เพิ่มอยู่แล้วนะครับต้นทุนมีหลายอย่างเยอะแยะมากมายเมื่อกี้คุยกันไปแล้วเนอะตอนต้นเรื่องของคนนะครับคนเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นต้นทุนก้อนใหญ่ๆมหาศาลมหากาฬมากที่เราต้องลดต้นทุนให้ได้นะครับการรับพนักงานเข้ามาแล้วให้ออกเนี่ยเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นเกลี่ยกันตั้งแต่ต้นถ้าวันนึงเราเข้าไปรับตำแหน่งแล้วเกลี่ยเรื่องพนักงานให้ดีใช่ก็อยู่ไม่ใช่ก็ไม่อยู่เราเอาให้ลงตัวต้นทุนพนักงานลดลงไปกำไรมันก็ได้เพิ่มขึ้นแล้วต้นทุนต่อไปที่ต้องดูคือต้นทุนเรื่องของพลังงานครับเหมือนที่ผมบอกว่า คนเก่าก็ทำมาแล้วลดต้นทุนพลังงานน้ำไฟนู่นนี่ทำหมดแล้ว เชื่อผมเถอะคุณเข้าไปคุณก็ยังเห็นได้ชัดครับว่าบางส่วนก็ยังไม่ได้ทำบางส่วนก็ทำไปแล้วยังไม่ดีเท่าไหร่บางส่วนทำไปแล้วแต่ว่าก็ยังทำได้อีก หรือบางส่วนยังไม่ทำเราก็เข้าไปทำซะครับแค่เรื่อง ไฟเนี่ยเอาจริงๆนะ แต่ละคนก็มองไม่เหมือนกัน ทุกครั้งผมไปรับหน้าที่รับตำแหน่งเป็น GM อ่ะมันก็มีช่องบางอย่างที่ผมสามารถทำได้มากกว่าคนเก่าที่เขาทำเอาไว้นะครับ เชื่อผมนะใช้ mindset แบบผมนะว่าเรื่องการทำต้นทุนไม่มีใครทำได้ดีกว่าใคร เราทำได้ดีกว่าทุกๆคน แล้วทุกคนก็ทำได้ดีกว่าเราเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยเข้าไปหาจุดที่เขายังไม่ได้ทำเจอหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นทำได้ทันที ค่าไฟค่าน้ำเนี่ยทำได้เลยเข้าไปก็มองเห็นภาพ อื่นๆล่ะมีอะไรต้นทุนจีปาถะละครับ อีกหนึ่งต้นทุนที่ค่อนข้างมีประเด็นคือต้นทุนเรื่องอาหารนะครับ อาหารเป็นหนึ่งต้นทุนที่ซีเรียสมากครับ เพราะว่าหลายที่นะ เชื่อผมไหมว่า ห้องอาหารเนี่ยพาให้โรงแรมขาดทุน ถ้าเรา manage ไม่ดี ครับ เพราะฉะนั้น manage ให้ดี เรื่องนี้เรื่องจริงนะ ห้องอาหารทำให้โรงแรมขาดทุนได้เลยนะครับ และสมมุติว่าเราไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องในครัวล่ะ ไม่เชี่ยวชาญเรื่องอาหารเครื่องดื่มทำยังไง เรียกเชฟมาคุยครับ หรือเรียก เอฟ แอนด์ บี มาคุย แล้วนั่งคุยกันให้หมดเลยว่าอะไรบ้างที่มันจำเป็นและไม่จำเป็น ห้องอาหารบางห้องอาหารน่ะเมนูมีเยอะมากมายเลย ถามว่าขายได้ไหม บางที่ก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง เมนูเยอะมากมาย มันก็จะตามมาด้วยต้นทุนวัตถุดิบที่มันต้องซื้อเข้ามากองเยอะๆ ตัดทิ้งไปครับ อะไรที่ไม่ขาย อะไรที่ขายไม่ดี ตัดทิ้งไปให้หมด ทำได้ง่ายๆ เรามีระบบ พี โอ เอส อยู่แล้ว list มาดูเลย อะไรที่ขายไม่ดีน้อยที่สุด อะไรที่ขายไม่ดีที่สุด ตัดทิ้งไปครับ ไม่จำเป็นต้องมี ถ้ามีและขายไม่ได้มันเป็นต้นทุน แล้วอะไรที่ขายไม่ได้บางครั้งเป็นต้นทุนที่สูงด้วยนะครับ ลองวางแผนดีๆ มองภาพดีๆ ซัพพลายเออร์ก็สำคัญ ถึงแม้เราไม่ได้เก่งด้าน เอฟ แอนด์ บี ไม่ได้เก่งด้านอาหาร เรามองวัตถุดิบไม่ออก แต่การดูซัพพลายเออร์หน้าที่ GM อยู่แล้วนะครับ ที่จะต้องดูแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าอะไรถูกกว่าใคร อะไรดีกว่าใคร อะไรแย่กว่าใครนะครับ ในบางครั้งมันมีหลายวิธีเนาะ บางที่บอกว่าเราออกไปซื้อเอง นะครับ บางที่บอกว่าเราให้ซัพพลายเออร์มาส่ง อันนี้แหละกลับมา weight กันดูดีๆว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราสามารถจัดสรรเรื่องการจัดซื้อได้ดีนะ เราไปซื้อเองก็ได้ แต่การไปซื้อเองมันต้องเปลืองคนใช่ไหมครับ เปลืองจัดซื้อเปลืองคนขับรถ แต่ถ้าคุณ manage ดีๆ แล้วคุณไปซื้อเองจัดวันให้ดีนะครับ แล้วคุณไปซื้อเอง ต้นทุนคุณลดลงไปเยอะเลยนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับโรงแรมนะ บางโรงแรมขายอาหารเยอะอาจจะทำไม่ได้ อาจต้องใช้ซัพพลายเออร์เหมือนเดิม นะครับ ควบคุมไม่ดี ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะสามารถทำได้หมด แต่ว่าคุณอย่าลืมสิครับว่าคุณเป็น GM คุณต้องมี mentality คุณต้องมีวิธีการคิดที่ อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ต้นทุนมันลดได้มากที่สุด เรียกเชฟกับ เอฟ แอนด์ บี มาคุยครับ แล้วก็หาวิธีตรงกลางซิว่าทำยังไงให้ต้นทุนมันลดลงได้ แต่ถ้าคุณเข้าใจเรื่องอาหารเครื่องดื่มอยู่แล้ว เข้าใจวัตถุดิบอยู่แล้ว ง่ายเลย เชื่อผมนะผมเองเข้าไปจัดสรรเรื่องนี้ทุกครั้งทุกที่ทุกโรงแรมแล้ว มันก็ทำให้เราได้ต้นทุนเนี่ยกลับคืนมาเยอะมากๆนะครับสองอย่างนี้นะครับ ถ้าเราทำได้ลดต้นทุนให้ดี ควบคุมต้นทุนให้ดี จัดสรรเรื่องต้นทุนพนักงานให้ดี ดูแลเรื่องต้นทุนเรื่องของ พลังงานได้ดี แค่นี้โรงแรมคุณได้กำไรเข้ามาเพิ่มแล้ว หลายที่ผมจับสองเรื่องนี้ก่อนเรื่องพนักงานเรื่องต้นทุนนะครับ ผมได้กำไรเพิ่มขึ้นมาทันทีแล้ว เพราะว่าต้นทุนมันลดลงไปเยอะนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ไปแตะด้าน marketing เลยนะ marketing อีกเป็นอีกเรื่องนึงครับที่ผมต้องแตะ แต่วันนี้ผมขอพูดถึงสองเรื่องนี้ก่อน เรื่องของต้นทุนแล้วก็เรื่องของพนักงานนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันต่อไปเรื่อง marketing ย้ำนะ ถ้าคุณจัดสรรเรื่องพนักงานได้ คุณจัดสรรเรื่องต้นทุนได้กำไรคุณเกิดแล้ว เชื่อผมดีนะ ผมใช้วิธีนี้มาทุกครั้งแล้วมันได้ผลทุกครั้ง โฟกัสไปสองอย่างนี้ครับ เชื่อผมมันได้ดีแน่นอนนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพูดเรื่องอะไรต่อไป คิดว่าจะเป็นเรื่องของการการดูแลเรื่อง Marketing ของ GM นั่นแหละนะครับ ถ้าชอบคลิปผมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาคอยดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ